ใครจะเชื่อว่านักมวยคนหนึ่ง จะมาช่วยเรื่องหนี้ของคนไทยได้
คนไทยหลายคนมีหนี้ไม่ใช่เรื่องผิด
ถ้าเราควบคุมมันได้ ให้ภาระผ่อนไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ทำไงล่ะ
มา มาเทรนหนี้กัน
คอร์สที่หนึ่ง เทรนให้ใช้ชีวิตหรูบ้างไม่หรูบ้าง ช่วยให้ภาระผ่อนไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คอร์สที่สอง เทรนให้เอาชนะของไม่จำเป็น ชนะแล้วก็ไม่เสียเงิน ช่วยให้ภาระผ่อนไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คอร์สที่สาม บัตรเครดิตใช้ได้ เท่าที่จ่ายไหว เพื่อช่วยควบคุมภาระผ่อนไม่ให้เกิน ไม่เกินเท่าไหร่นะบัวขาว
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ถ้ายังไม่เข้าใจ โปรดดูตัวอย่างบนซิกแพคของบัวขาว ถ้ายังไม่เข้าใจอีกโปรดเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรนนี่ ดอท คอม โดยสมาคมธนาคารไทย